ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกินกันสูตรนี้อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ สูตรนี้เบลเคยทำขายนะคะทำง่ายอร่อยมากไปทำกันค่ะ ก่อนอื่นก็จะนำถั่วลิสงนะคะ มาบดก่อน เครื่องบดน้อยตัวนี้คือดีมากๆ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ แล้วก็นำกระเทียมนะคะ มาบดสับต่อเลย บดเสร็จแล้วก็นำไปเจียวค่ะ ใช้เวลาเจียวไม่นานนะคะ พอเขาเริ่มเหลืองๆแบบนี้แล้วก็จับลงได้เลยค่ะ เราจะใช้เป็นกระทะใบเดิมเลยนะคะ น้ำเปล่า 250 ml ตามด้วยซีอิ๊วดำ 35 กรัม ซอสมะเขือเทศ 50 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม น้ำส้มสายชู 30 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวทั้งหมด 5 นาที ครบเวลาแล้วให้ใส่พริกป่นลงไปปริมาณก็ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนไปลวกเส้นกันค่ะ พิกัดเส้นเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ เส้นตาดอกบัวเลยทุกคน เส้นตาดอกบัวคือเหนียวนุ่มอร่อยมากๆค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใครมีผักมีเนื้อสัตว์ชอบอะไรก็ลวกใส่ได้หมดเลยนะคะ รอบแรกก็จะใส่ซอสลงไปก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะให้เส้นเขาเนี่ยดูดซอสเข้าไปในตัวเส้นเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสง โรยต้นหอม ก่อนเสิร์ฟก็ราดซอสลงไปอีกนะคะ สัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยอร่อยมากไปลองทำดูนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ